ครับก็หลักสูตรนี้จริงๆได้เรื่องความรู้นะครับ โดยเฉพาะเรื่องการลงทุน ที่เราไม่เคยเข้าใจมาก่อนเรื่องการลงทุนในต่างประเทศนะครับ แล้วก็ได้ได้ดูทั้งเรื่องของตัวที่กลับมาเรื่องพื้นฐานนะครับ คือเขาก็เล่าให้เราฟังอย่างละเอียดเหมือนกันเกี่ยวกับเรื่องของ การที่จะตั้งแต่เรื่องของการทำเรื่อง asset management นะครับ เรื่องของตัวการที่จะทำเรื่อง investment banking อะไรต่างๆนะครับ ก็ความรู้ค่อนข้างโอเคครับ เพื่อนๆเนี่ยผมว่าก็มาจากหลากหลายอาชีพ แล้วก็สร้าง connection ต่างๆ ได้ค่อนข้างดี แล้วก็เพื่อนๆทุกคนน่ารักครับ ก็เป็นหลักสูตรที่ผมว่าทุกคนก็มาในลักษณะที่ mindset ที่แบบพร้อมที่จะรู้จักกับอีกอีกหลาย ๆ คนนะครับ ก็เป็นหลักสูตรที่ทำให้เราสามารถที่จะรู้จักเพื่อนๆเยอะขึ้นครับ Million Clique เหรอครับ ต้องเออพูดถึงในแง่ของ โครงการที่เป็นเรื่อง การสร้างความมั่งคั่งนะครับ ทั้งเรื่องของตัว ของทรัพย์สินส่วนตัวของเรานะครับ แล้วก็หลาย ๆ เรื่องเนี่ยน่าจะเอาไปใช้กับเรื่องที่เราทำงานอยู่ได้นะครับ